แต่แดแดแดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ อยู่บ้านอ้ายแขกก่อนพี่น้องจ้าจังสิไปบ้านเอซีแล้วก็จังสิไปแห่ผ้าป่านำบ้านอ้ายแขกเป็นกันนี้จ้าพี่น้องจ้าปิ่นงัวเออปิ่นงัวว่าซั่นโอ๊ยปิ่นหมูป่าพี่น้องจ้าเอ้ยนะจ๊ะเนี่ยสองตัวยั่วๆจ้าเนาะเออหมูเด้อบ่แม่นหมาเด้อพี่น้องเด้อเออ เห็นว่ามันโตน้อยก็ถ่ายใกล้บ่ได้พี่น้องจ้ามันสิติดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวอิ่มแล้วจ้ารอแม่นางยังไม่มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจังมาเบิ่งนำกันนะพี่น้อง หมูแท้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 ในที่สุดนางงามแม่แขวงสวรรณเขตก็ได้มาเยือนบ้านในแขกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยฝนตกแฮงเยอะจิตุ้ยบ้านนะ
อยากตายยังเลยหัววัด
ฝนตกแฮงเยอะ เออ ฝนตกแฮงจ้าพี่น้องพู
หมู
หากบหาอึ้งที่สัก
พดว่าตกแฮงน้ำอืมพดเพอ
นี่นะเขาแห้งแล้วนี่มึงเบิ้งในหูหมูกันนะ
อืม
เอามาอยู่สุดงามเฮป้าป้าน่ะ
อามาอยู่บ่สุดงามนะแม่ยาย
เจ้านั่งอะโอ้บันสองร้อยโลผู้ปจักอันปีอันเดียวนะ
แต่แม่มึงอยากตายกูบ่ได้อยากตาย
ไปปีนหมู่พุ่น
ลงแล้วมึงอยากตายบ้ากูน่าเอาก่อน
ไปปิ้นหมูพุ่นเพียน เลือดสีขา
เอาลงถ้ามึงอยากตายนะ
เออ เออ
หอมมันรีพอจะเป็นวัดแหละโพดโพ
เออใช่ใช่ผู้หลาย
เออ งามเด้
โพดโพนะพี่น้องผู้
นอนไปเบิ่งเด้อเจ๊
ใหม่นะเพิ่นก็จะไปซ้อมเบิ่ง
เพราะก็ต้องหมุนหมุน
สวัสดีจ้าซุปแซ่บแบบเป่าเฮือนไอ้แขกพี่น้องจ้า
ไปบ้าอาจจะเพิ่งเนี่ยผมเคยเฮ็ดเคยทำนะ
มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อจ้าหายกายเบิ่งไก่บ่ได้จ้าจังได๋ว่าติดเหลืองเนาะ
เห็นยัง
พะว่ามาพะว่ามื้อนี้พะว่าอยากกินกล้วยบาเท่พะว่า
ไผ
นอนสิจ้าเบา
โพดนะว้าวว้าวใส่วู้รถคอยสิแจ้งตำรวจจับเจ้าอยู่ดอก เออใส่ลายไปสีซะเด้อ
ไปเล่นน้ำมันไหม
ผลน่ะก็ยิย้อยยิย้อยอยู่พี่น้อง
โหข่อยกันสิมาเด้อมื้อนี้เด้อ
ผัวได้
พวกของหิง
พวกกองหิน
บริษัทลาบใครเด้อผัวไฟผัวมัน
พูดว่าเอ๊ะเฮ้ย
ฉันบริรับคนหลาย
อืม
กินคือมึงนะ
อีน้อยเอาเรื่องอีน้อยอีน้อยลงตังพุ่นลงตังพุ่น
อย่า ตบปากเสียตบปากตัวนี้โพสต์สิบ่มา
มันยังมาแต่จ้าง
เออ
อืมเนาะคืดนึกได้ได้เด้จังว่าสิมาบ่ต้อม
นะเห็นมาจังว่ามา
เออ เออ เห็นมาจังว่ามา
เอ้ย
มาแล้วก็มากับเมียแล้ว
บ่เคยมาดอกเห็น
มา
เห็นมาจังว่ามา
มือนี้ปฏิมา
อืม
บ่อยากมาใส่จ้างได้
เอ้ามาจากมาเสียยอีแต่รออีกเท้าเออ
อะอีกแล้ว อืม
มือนี่คือยังอยากมา
เอ้าแต่ยังไม่ได้เมียค่ะแต่ว่าเมียเขางาม
อืม
เอ๋
ขพันหันบอ
มันจะ
ขพันหันบองามนั่น
เดี๋ยวมันจะคืออึ่งออกมาพ่อน้ำ
ผู้ <laughs> ยังใครได้อึ้งนะคันว่ากันคากนะเอออยากนักอยู่ไหนเออ
มันก็อยากว่าจะกันเลย
เฮ้ย
ไอ้บอกก้าว
ขนาดปกล้าเว้าได้นี่นะเนาะ
มึงอย่ามาว่าเดี๋ยวจะกี่มุกไส้กูออก
<laughs> ว่าวแล้วคืออึ้งหัวพอนะ
ว่าถือต้อมควบ
ว่าอะไร ว่าอะไรกับโพดพวกมันที่บืนมาแต่กินได้อื่นนะ
เออ หน้ามนต์ออกลอกบ่เฮ้ย
คือนั่นแล้วคือนั่นแล้วคือนั่นแหละมิแต่ว่าเมียงามงาม
อ้าวงามเลย
อืม
เพิ่งมากับสิเลือนไหลว่ะ
บางทีมันเลยอะไรอะจ่ายยังเออ
บอกว่าได้
อืม
ก็งามเผยงามกูเผยเนาะ
เออ
ห้าปอบนี่
นี่อ้ายพาเหล็ก
เอาอีกเลย
ว่าบ่ได้เป็นตั้งหอน
อ้าวกูก็งมเบิ่งอยู่เด้
ไม่ได้
โอ๊ยเพิ่งมากินก่อน
อืม
เดี๋ยวนี่เธอเลอะอยู่เนี่ย
เออ
อ้าวกูอยากไปหาเอง
หาจานจานกับมีแล้วนี่มั้ง
บ่ได้กูอยากกินเสื้อถ้วย
เอาอีกเลย
ถ้วยกับมีเฮ้ยผมมีแต่บ่วง
จ้า เนาะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
จับหนึ่งดอกไปอยากกินไรกินแต่พัก
กินหน่อย
พี่น้องจ้า
อีกจับหนึ่งว่าสัน
เฮ้ย
เมื่อยังเสี่ยวอยู่
อืม
เอา
เอาคนน่ะคือเฮ็ดแตกของหมูลูก
กินน้อยแล้วบัดเมื่อละถือบอกว่า
แต่คือแต่ว่าเฮ้ยมีในทาง
กูนะว่าจะให้กินอิ่มนึงละพอบ่ให้ถือ
บ่ได้ อันในใจเมียงมาเลย
พี่
นี่ดิ เอ้าในใจ
พี่พี่พี่อ่ะไปรถผมไม่เคยกินครับนั่น
บ่ได้ว่าเด้อกูสิไปกินเด้อน้ำจิ้มรสชาติมาบ่แดกนะเด้อ
บ่อยากก็เฮ็ดให้กินนะ
เอาคันคือเหยียบง่ายลูก
ไปเอามาใส่อันนี้
อหย่างนั้น
น้ำเฮ้ย
ฮะ
น้ำเปิดนี่บ่น้ำบ่คนแดะ
ไอ้พาเฮ็ดแต่จะเหยียบ
ในใส่ไว้กับพี่เวียดมึงนะ
บ้า
เรื่องหยังนะ
มีแต่จีนบ่
มีแต่ไทยแลนด์
โอ้ยกูรู้บ่มักไทยแลนด์
จะพยากินว่าขี่นั่น
ขี่เจ็ดทองนะมันจะแซ่บ
กูระบ่มักห้องเวียนนะมันอีแยะนี่
ไอ้แรกนะข้าวขี่กระเดินเฮ็ด
มากบ่อันว่ามากกว่านั้นมันจำหน้าละเก็บเอา
แต่ปะเยอะ
อ่าเฮ็ดไทยอย่าเฮ็ดน้องอ้ายลูก
หายังมัน
พี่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 
นี่ก็มี
ไปตักอยู่หมอไง
อันนั้นนะเจียวรถไฟมาบ่แดก
บอ
นี่นะครับ
นี่
หมอ
ปุ้นนี่
เออ
คนอันนี้เด้
เฮ้ย
แล้วคือกันได้จ้ะ
รถ
เออ
รสชาติมาบ่แดกแต่คนสิแดกมื้อนี้
มาตุ้ยให้เอง
จองคือเบี้ยวคือยีนนังตั้งแต่เฮ้ย
คิดไปเบิด
ก็อีหยังก็
ไอ้คนนั่งตั้งเลยฮีเบี้ยวบ่
เอ้า
ตามยิงอาจแน่เนาะ
มันเกี้ยกะตั้งแต่สังฆทานบันเคืองสังฆทานบันอื้ออื้อ
มาฮอดอีกเลย ฮอดอีกเลยโล
แซ่บโพดแซ่บโพดของคุณนะ
อย่ามาตีแฉลงเว้า
เก่ามา
อ้าว
อย่าไปให้ย่องเขาที่เราเข้ามาเฮ็ด
ลน
กูไปวัดความดันนะเฮ้ย
ให้แล้วกัน
เออไปแล้ว เป็นอะไร
สองร้อยเก้าสิบแปด
ปกติอยู่ที่
เอออันไขมัน
สองร้อย
เออ
เบาหวานนะปกติแปดสิบห้า
อืม
คนคุณมึงก็ได้บ่วาน
เบาหวานบ่มีจ้ะ มีแต่ไขมัน
ไขมันอยู่แล้ว
เพราะว่าน้ำกระปุ้นก็บ่อยากให้กินให้กินยาแล้วก็กิน
มากินยาตึกขอบคุณ
กระปุ่นปั๊บน้ำรังบ่
เออ มันมันมะพร้าวอันนี้เขาว่า
อืมกินเดี๋ยวนั้นเนี่ยมันเสะจะสิบคลามมันเฮ็ดอหย่าง
เนาะ
บ่เห็นว่าเอื้อนะถ้าล่ำแตกตายแล้วนี่อยู่กับบ่ออกมันสิแตกออกไปมันปุดออกมาเออ
เออ
หมูเกี่ยวดอก
ไอ้กินเอ้า
น่ะสิบ่เกี่ยวหยังเขากินอืมเนาะเอ้ย
ถ้าจะกลับไปกินยาก่อนจ้ะมันเผ็ดออก
เออ เออ
อยากจะได้นี่เหรอครับเป็นโล
ถ้ามันบ่สไลด์คือน้ำส้ม
มันบ่มี
อืม
นี่นะมัน
แบบชงอะเด้เบาอะชีน่ากะลัง
อืมอืมนั่นแหละบ่สไลด์นะ
ก็ให้ขี้อู้กินนั่น
กินได้เยอะ
งูแล้วเฮ้ยยาสมุนไพรนะ
กินแล้วก็เพาะคืนคนนะ
กินใบมอนก็ได้เขาต้ม
เฮ้ยมักพริกเนี่ยมันไพ่เอาไพ่การ
หมุนเปลี่ยนมัน
ไขหมอก
มาแต่มันเงิน
นะคะ
ไขมัน
คืองานแหละ
เออ
มา
นางงามแข่งสวรรค์ก้า
ได้มากิน
ปีนี้คอยนะได้กินมักพริกตลอดปี
เอออันนั้นน่ะมานำก็ได้เออ
กูส้มกูกูกูเพชรกูนี่มัน
เอาไปเสียมายัง
แล้วก็แล้วก็โบก
เนี่ยกะปิเนี่ยในของ
หน่อยเปลี่ยน
อันนี้นี่นี่
หมดแล้ว
ไปแล้ว
นี่อันนี้นี่
ต้องเหรียญน้ำมึงมาก
ของเวียดนั่นแซ่บตัวนี้มันอยากอันเข้มโพด
มันจะแม่นว่าบ่มากมันของเหรียญบ่อยากนิยม
มันบ่มีสัญญาณนะหวะเว้ยเสือกู
เดี๋ยวคุณเห็นอะไรเงินดอกเราสมัครเมื่อกี้นี่
มากกว่ากี้มันก็ยังบ่ทันได้อะไรยังไงมันซ้ำถ้าเบิ้งบ่
มันพอไปทุบสูตรนี่เที่ยวกิน
ทุบศูนย์ยังทุบโทรศัพท์นี่มันเป็นน้ำโทรศัพท์บ่ได้เป็นน้ำศูนย์
ง่าย
มันคือของหมูก็มี
อืม
จะมีกูคิวได้ได้มากินหมูนะ
กินแล้วเป็นอะไรเจ๊จะว่าความจริง
คิวนะ
เป็นอะไรแซ่บหรือบ่
รู้อ่ะ
บอ
แซ่บหรืออะไร
มันว่า
พิจารณาดีกว่า
มันบ่ถึกชะตากับผักหอม
มากระปุ่นนี้
เออ
แซ่บ
บ่น้ำจิ้มน่ะขอยว่ามื้อซ่านี่ข่อยสิใส่ผักหอมแนวมันบ่มักนี่ผักหอมสอยนี่
อืม อืม
ก็บ่เอื้อว่ามันบ่มักยังเลยให้ใส่บ่อาจว่า
บอ
ก็ใส่
ตั้งรสชาติมาบอแดกอะไรเลย
บ้าวอ่านอีกแล้ว มาฮอดอีกแล้วอือบทประพาสพิง จะได้เก็บคาลิกชิตอยู่ดอกอืมน้องพี่น้องกระซุ่มแซวมาฮอดกันแล้วก็ป้าไปเบิ่งหมูอีกจักก่อนพี่น้องจับบ่แม่นใหม่ละบ่ พูดพี่น้องจ้าอย่างหมูน้อยสองตัวนะจ๊ะเออเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบอยู่พุ่นแหละพี่น้องเออบ่ได้ให้เบิ่งใกล้เนาะจ้าเบิ่งอันจำนี้ก็แล้วกันเนาะเออ แขกเพิ่นกาเนาะหมู่ลูกชายพี่น้องหมู่เฒ่าแคนอืม
มาหาเจ้าอีร้อยจะยาวออกมานอกแม่ดินใช้ลินในกล่องนะร้อยกล่องมันในกล่องเด้อ
ก็มีส่ำนี้แหละจ้าเนาะบรรดาลูกชายของยังบ่ทันได้มาเทื่อพี่น้องเออ
จะใหญ่ออกมาเขาจะเหยียบ
พู้นแหละสีสวยๆพู้นแหละเขาสิมา
บอมันใหญ่ออกไปพ่นลูกมันสิเบิดแล้วนะ
อืม
เล่นอยู่กล่อง
เล่นในตีนมันลูก
เพิ่นกินข้าวปุ้นพี่น้อง
เจ้ามันตัวนี้
เด้อกินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง
เพื่อนถือไปว่าสิไปเบิ่งหมูปิ้งเพื่อนไป
เบิ่งซ้ำนั้นแล้วเบิ่งไกลบ่ได้ติดเรื่อง
ว้าวเออมันเหลืองอยู่เนี่ย
เรื่องอยู่หั้นแล้วอย่ามันติดเรื่องตื้ม
นางนอเมื่อคืนไปลืม
เออบอกนายไม่ใหญ่มื้อนี้วันพุธนี่มันใหญ่
นางนอ
ว่าแหวน
เอิร์ธมาฮาร์ดเนาะมื้อนี้เนาะเล็กเล่าวนะ
มาวันเราไปหนังไปหนึ่ง
เล่าหน่อยเมื่อคืนนี่
เออเนาะยังมือเลยว่ะมือวันศุกร์เรียกเล่าว
พันยังเกาะ
คือบอกคนนั้นเลยจะเล่า
มีสตาร์ทมีสตาร์ท
สิเสียเงินย้อน
แม่ไอ้ละตุยนะเหม็นเด้อลืมเบาะเลขนี่
เออนะจ๊ะ
ย่าเหรอ
เลขอะไรเตรียมรับฟังนะจ๊ะ
แต่มันแต่ว่าบอออก แต่บอออกตอนที่เฮาบ่ซื้อ
ไปออกข้างล่างนะปลาแกงโลอ่ะ
นอกหลายชั่วโมง
ไปบอกเลยใครบ่ให้แม่น
ที่สิบหกเลยใครนะ
กูคนลาว
มึงคนเวียด
ว่าแมงงูเห่าน้ำลายพุ่งกากลูก
ขนาดที่เลยน้ำต่อยังถือแต่แปะ ไอ้หันนะไก่
ละตุยนะบอกเลขไทยนะบอทื่อถ้าเลขเล่าอะทื่อ
เฮ้ยบอกแม่ง
เออ
อย่างอึ้ง
อย่างอื่น
สอบข้างล่างกันนี่ลูกสอบข้างล่างกันนี่มึงไง
อย่างอึ้งนั่งอ่าง
เออสอบข้างล่างกันนี่
บอ
อ่าไม่ได้ถือพัน
เอาแล้วกินอะไรก็ยุบก็ได้ กินน้ำแข็งเข้มได้เรากับคุณเนี่ย
ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเมื่อคืนในเมื่อแล้วก็เที่ยงคืนพี่น้องเอ้ยเพื่อเพื่ออาบน้ำ
ค่อยนะเฮ็ดกินน้ำได้กระแซ่บ
ยังแล้วก็ตีหนึ่งจังได้นอน
คือบ่ถือเดินเลย
นัวพอดีเนาะจะเรียกว่าเค็มเทาะเรื่องแค่นี้อ่ะมันนั่งเค็มมึงก็กิน
เอามันคือมันคือจะคือจ้อยอะไรจ้อยนี่อะไร
ไปจ่อยบ้านน้ำหนักเราพื้น
บ่แม่นพอจ้อยหุ่นดี
จ้อยเลยเพื่อสิได้ออกมากินน้ำกินในพ้นประตูเกิดบ่ได้ออกเลย
เบ้าเบ้ามันยังสมบูรณ์แต่ว่าใครอยู่ในในนะ
เออ เหี่ยวตัวเองแล้วบ่
เจ้าคนห้องอ้วนอ้วน
มันเขาแล้วจะเป็นอึ่งอย่างไอ้ละตุยบ่
อุ้ยอย่างให้คุณโป่งก็ได้
ไฟไหม้ผูกห้องผูกว่า
อึ้งนะโคตรว่าเบิดตลาด ห้องให้หมู่ไปเอา
นะกระตลาดตลาด
เบิดได้ซัดนี่นะอึ้งนี่แหละมันอันห้องให้คนไปเอานะ
โป๊บมันดิ
อันบ่ห้องกับคนกับยิ่งแก้วอยู่เว้ยห้องแต่ว่าคนไปเอา
กับกบนะ แนวอื่นเขาบ่ได้ห้องเด้อซัดอันอื่น
สิบ่ห้องกันไหนงานอยู่อ้อยอ้อย
อยู่ในใจเขากูหู้กันอือ
จักจันน่ะเด้
อืม
อ่างอือ
เอากระยามมาเลย
อืม
ฉันกินอันนี้เลยเป็นบ้า
แม่หมายเลยนะ
คือมูนบ่
ไอ้ดำ
ดำ
มันก็นี่มันก็นี่ได้กินไข่อัน
งัวเดี๋ยวมันเดี๋ยว
บ่มักบ่มักยิ่งไปกินไก่ได้กินไข่กุ้งตะตองหน่วย
ต้มน้ำหนามันเผากันก็
สีน้อยนั่นแหละตะกี้ว่าบ่อยาก
จักเล็กจักน้อย
นอนบ่หลับจอกจอก
โตยังเรือไหนได้ยังซองโต
ฮะ
ฮะมึงมาเอาแล้วบ่
เขาเอาแล้วตัวนั้นนอนว่ามันอยากนักปวด
เอากระลุดลงให้ก็ได้ ตัวละพันกับไป
เออเอาไปส่งให้แซ่แหละมัน
มันเบิดจ้ะ
มันเขาว่าน้อย
มันน้อยเขาก็เลยเอาค่ากล้วยในตัวละห้าห้าสิบบาท
เปล่ารถตัวละพัน
กล้วยกับเบิด
ใช้ตัวนั้นเนี่ยมึงบ่เอาเหรอตัวปิดเออพัก
เดี๋ยวเขาเบิดละมัวก็เบิดละ
ให้แม่นว่างจะโตหายลอยแล้วนะ
บอกกันหาร้อยมันกับโพด
เนาะ
มันกับโพด
กูจะไปคลายหน้ามาฆ่าคนเลยอีป๊อป
อย่างเมื่อไร
ไอ้แขกบ้านนายคนน่ะหมูมากใช่จ้ะ
เอาไปเข้าบ้านบ่
ตัวหนาพันเอ็ดเนาะ
ฮะ
หักอยู่แต่ปูน
ตัวหนาพันเอ็ดเขาไปต่อเจ้า เอาไปแล้วยังสอง
เออ แต่ตัวอันกลัวอะไรเหรอครับอันนั้นก็มาเอาในตู้ยังอยู่ทำอย่างไร
เออเพราะว่ามันยังสองโตแล้วหมูเขาสิค้าจะหมูเจ้าแล้ว
เออเออ
ของเขาเบิดแล้ว
ขายหมูขายเป็ดขายไก่พี่น้องจ้า
จะเข้ามือง่ายนะสิแตงให้ก่อนฮึ
เฮ้ย
ฮะ
สุภาบาทก็บอก
มึงถ่ายยังได้มูลคือได้ในตู้
ตัวละพันไปสองตัวบอกว่าครับ
กูฆ่ามึงวะมึงเห็น
เอ้า
แม่นบอก
ย่านี่ว่าแต่ว่าน้ำลายอึกอยากอึกออก
แม่นแต่ว่า บอกแค่
วันนี้นี่นี่
แค่
มาแล้วอะไรอยากยังปุดออก
รู้ทำไมมันก็ช้องกับปะ
เออถ้าเอาเบิร์ดแต่รุ่นไทย
ขายดีขายดีนะพี่น้องเอ้ย
ขายดีไปดีพี่น้องเอ้ยทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่
ค่ะ ขายดีเกินพี่น้อง
อยู่นี่จ้า
เงินนะจักเอาไปไหวอยู่ใส่ล่างๆลุดๆเข้ามาแต่ละมือแต่
จาก
เจ้าบ่ฮู้บ่ว่าบัญชีข่อย
ละมือน่ะ
เออบัตรที่โทรบาทเฮ้ย
มี
เออ
นี่เด้เลี้ย
อย่ามาว่าเด้อ
นี่บัตรซี
อืม
เออ อันนั้นยังน้อยปัจจีน่ะทั่วบ้านจ้าบ้องละสองบ้องละสามเออ
บอกละแปดล้านเก้าล้าน
ได้ถามมาไปเก็บบอฮือ
มาแม่เด้อบุญฮั
เขาเขาให้เขาให้กันยา
บ่กิน
เอาบ่หายอะไรกันย่า
ข้าวตาย
สิแต่งทงมาตอนแม่ใหญ่มาแม่เด้อบัดกันกาหมูชุกหลอกมาเด้อ
เพราะว่าลืมไปจับเดี๋ยวกับบดเฮ้ย
เด้อ
เนาะ
จะเข้าวัดคนไรนะ
สันดาน
เมไปใช้คือว่าไปนะเมมือนี่นะ
ไอ้ตุ๋ย แล้วมาว่าก็เสียมึงเด้อ
ก็ยังว่าแม่ไปน้ำพัวมาแล้ว
เดี๋ยวมึงนั่นปันหูให้กัน
มึงมาว่าเด้อ
แต่เก้าคือบ่ได้ปาจ้าเม
กูจื้ออยู่เจงจ่ายกัน
มาว่า
กับลุงก็ติดอยู่ไดไปแต่น้ำลุงกับอ้าย
เออ
ไม่ได้ยืมมือไปบอกเขาต้มมึงวะ
แม่ไปน้ำพัวมาแหละมันคือเละแท้บริบัต
มันก็มายืมนะกว่าเฮ้ย
อาร์ต
มันกับทำอิสราเอล
เนาะ เนาะกะกะสิมายืมบ่ได้ยืมเฮ้ยกะสิเซ็นกันนั่น
ก็ขั้นยืมน่ะต้องลง YouTube อันนี้มันจะกินกดไลค์
จังมีหลักฐานบ่เอ
ต้องตั้มลายนิ้วมือไว้
อ
แม่นเฮ็ดคืออันเอื้อทินแช่ลงอะเด้
ปั๊มลายนิ้วมืออีกได้
เป็นไร
เอาแก่เครื่องออกเบิดแล้วก็ซาบาท
เนาะพี่น้องจ้าซุ่มแซวแมวเปล่าอยู่เฮือนไอ้แขกก่อนจะสิไปเฮือนเอซีพี่น้องจากสิลงไปแห่ผาป้าตอน
เฮ้ย กูจะบอกเขาว่าเขาต้มมึงคือเข้าใจก็ตามมันต้มมันไปแล้วมันก็ไปทามึงอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เออ
บ่ายพี่น้องจ้าจะได้กันรอติดตามมาแล้วกันพี่น้องจ้าเนาะกะสิขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
เข้าใจนะ มันก็บริ
ติดตาม
กินเตียง
วาต้ม
คลิปหน้าก็
มันเลยนะ
มันมีมันจะหาย
แล้วกันพี่น้องจ้าสบายดีจ้า
กินเตียงมันไป
เออ กูก็สิว่าคือ
ไปแล้วน้ำ
เออเจตุ้ยๆแล้วแล้วแล้วก็เย็น
เขาว่าคือเข้าใจมึงจะไปไหนมัน
นี่นี่เป็นเสี่ยวคือมึงบ้า
อ้าวนี่ห่านี่
โอ้ยจะไม่หอม
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล
มันมา
จ้า
้ว
มากัดกันแล้ว
จ้า โอ้ยห่อนดิบัดนี้แก้เสื้อกันเด้อ
มืดครึ้มฝนพี่น้องจ้าผู้
เสีย เสียน้ำอยู่บนเนี่ย.